องค์สมเด็จพระดาโยหัว มหาราชา ถ้าขอสวัสดี ตงบะเดชะปารมี ผู้บง ปารมีเมื่อกี้เกิดฟ้า องค์สมเด็จพระตาอยู่หัวมหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี ตงบมเดชะ
เออ
ปารมี ไม่เป็นไร
เออ
อ่าไม่เป็นไร องค์ปารมีเมื่อกี้เกิดฟ้า องค์สมเด็จพระดาวอยู่หัวมหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี ตงพมเดชะบารมี ผู้บุญบารมีเมื่อกี้เกิดฟ้า
เออองค์
เล็ด ไม่เป็นไรคุณไม่เอาเราอย่างหรอก เอาทาง อันลา
องค์พระสยม
สันตันลา เป็นคุณยาทรงสง่าบารมีขอเต่าอาโภษาเต่าขอเต่าอานุเรสะดุเด มหาราชา สะดุเด มหาราชนี ไม่เอา